ถ้าจะพูดถึงตัวช่วยที่ทำให้คุณแม่มือใหม่ คุณแม่หลังคลอดสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ตัวช่วยนั้นคงหนีไม่พ้น ชุดให้นม เนื่องจากช่วยให้คุณแม่สามารถให้นมเจ้าตัวน้อยได้สะดวกและรวดเร็ว คุณลูกไม่ต้องรอนาน ส่วนคุณแม่ก็ไม่ต้องกลัวโป๊เมื่ออยู่นอกบ้าน ไม่ว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนหรือไปออกงานสำคัญก็หมดกังวล สำหรับคุณแม่คนไหนที่ยังไม่มีชุดให้นม ลองหาซื้อกันดูนะคะรับรองว่าเป็นไอเทมที่มีประโยชน์แน่นอน ปัจจุบันชุดให้นมก็มีให้เลือกหลายแบบ ซึ่งแต่ละแบบก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกัน ทั้งชุดทำงานชุดเดรสออกงานดังนั้นวันนี้เราจึงขอแชร์วิธีการเลือกชุดให้นมที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่และแนะนำ10 อันดับชุดให้นมที่ดีไซน์ทันสมัยเนื้อผ้าดี รวมทั้งยังมีให้เลือกทั้งแบบซิปแบบเปิดด้านข้างและแบบดึงลงให้ดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้ออีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือชุดให้นมเสื้อให้นมรุ่น Silene Nitan คุณแม่สายแฟชั่นแนว street คงจะถูกใจกับเสื้อให้นมทรง oversize สุดชิคตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะทันสมัยใส่ได้อย่างมีสไตล์โดยมีวิธีการเปิดสะดวกกับคุณแม่มากๆ เพียงแค่ดึงเสื้อชิ้นล่างลงก็สามารถให้นมลูกน้อยของคุณได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสวมใส่สบายด้วยเนื้อผ้านุ่มพิเศษ เพราะผลิตจากผ้าฝ้าย 100% จึงไม่ระคายเคืองผิวคุณลูกและคุณแม่ นอกจากผ้าใส่สบายแล้วยังซักทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะคะ มีไว้หลายๆตัวรับรองไม่ต้องเหนื่อยกับงานซักเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ ชุดให้นมชุดคุลมท้องให้นมรุ่น Tassel Dress Mama's Choice ชุดเดรสให้นมและคลุมท้องที่ให้คุณแม่สวย ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้สวมใส่ได้ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอด ใช้เนื้อผ้าไม่หนาไม่บางจนเกินไป ระบายอากาศได้ดีและมี texture เพื่อให้ชุดดูไม่เรียบจนเกินไปและดูอ่อนหวานขึ้น พร้อมกับสีพาสเทลน่ารักสามารถใส่คู่กับเลกกิ้งหรือเครื่องประดับอะไรก็เข้ากัน อีกทั้งยังมีเชือกผูกเอวเพื่อให้ปรับกระชับได้กับทุกขนาด และยังมีช่องให้นมแบบซิปที่เปิดและปิดง่าย คุณแม่จึงสามารถให้นมได้ทุกเมื่อเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดให้นม เสื้อเปิดให้นมรุ่น Scarlett Muko Dress สำหรับตัวนี้เป็นเสื้อให้นมที่ถูกดีไซน์ออกมาได้เก๋และดูดี ด้วยการตกแต่งด้วยผ้าลายทางผูกเป็นโบด้านข้าง ช่วยให้ดูเพรียวและสามารถจับคู่ใส่กับกางเกงหรือกระโปรงก็ได้ เนื้อผ้ายืดเกรดดีทำให้ใส่ได้แบบสบายๆไม่อึดอัดช่องเปิดให้นมเป็นแบบเปิดด้านข้าง ที่สามารถเปิดได้กว้างทั้งสองข้าง จึงสามารถให้นมทีละข้างหรือปั๊มนมคู่ได้สะดวกแม้ว่าคุณจะอยู่ข้างนอกบ้านเมื่อมีเสื้อตัวนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าเสื้อให้นมไม่จำเป็นต้องดูเรียบเสมอไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ชุดให้นม Samantha Dress Queen COWS เป็นอีกหนึ่งชุดให้นมที่ดูดีไม่ว่าจะใส่เที่ยว ใส่ทำงานหรือใส่ออกงานก็สวยเพราะผลิตจากเนื้อผ้าอย่างดีทิ้งตัวแต่ไม่ยุบช่วยให้ลุคของคุณดูดี ดีไซน์เก๋ด้วยการเย็บจีบด้านหน้า แขนกุดคอวีใส่แล้วช่วยพรางรูปร่างได้เป็นอย่างดีทำให้คุณดูหุ่นเพรียวขึ้น ช่องให้นมเป็นซิปซ่อนอยู่ด้านข้างของชุด สามารถเปิดให้นมหรือปั๊มนมได้อย่างง่ายดายมีให้เลือก2สีสวยๆไม่เหมือนใครตัดเย็บเนียนเรียบ ใส่ยังไงก็ดูดีให้คุณเป็นคุณแม่ที่สวยไม่แพ้ใครได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดให้นมชุดนอนให้นม Doodle Love บางครั้งในยามค่ำคืนคุณแม่อาจรู้สึกอึดอัดกับชุดนอนที่จะให้หรือปั๊มนมก็ไม่สะดวกแต่ชุดนอนของ Doodle Love มาตอบโจทย์ให้คุณแม่ได้ให้นมได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยกระดุมเปิดข้างที่เสื้อทั้งสองข้าง สามารถเปิดให้นมได้ทันทีและปิดได้สนิทเมื่อเวลานอน นอกจากนี้ยังออกแบบให้ช่วงเอวมียางยืดที่สามารถปรับระดับได้จึงสามารถสวมใส่ได้ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนกระทั่งหลังคลอดเนื้อผ้านุ่มสบายระบายอากาศได้ดีช่วยให้คุณแม่หลับพักผ่อนได้อย่างสบายค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดให้นมชุดคลุมท้องให้นม2 in 1 รุ่น Madame Dress MAMARI คุณแม่คนไหนที่ต้องไปออกงานแล้วยังหาเสื้อไม่ได้เราขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะเพราะดูหรูหราไม่ว่าจะใส่อยู่บ้านหรือออกงานก็ยังให้คุณแม่ดูดีได้เสมอความยาวเลยเข่ากำลังดีจึงไม่ทำให้ดูสั้นแม้ว่าท้องจะใหญ่ขึ้นดีไซน์จับจีบด้านหน้าช่วยพรางหุ่นเนื้อผ้าเบาสบายและยับยากเปิดให้นมง่ายเพียงแค่ปลดกระดุมด้านข้างและยังช่วยให้เนื้อผ้าบาดถูกผิวอันบอบบางของลูกน้อยด้วยการออกแบบนี้ทำให้ดูไม่ออกว่านี่คือชุดให้นมคุณแม่จึงสามารถใส่สวยได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดให้นม M10 Pleat Dress Minrin ชุดให้นมที่ให้คุณสะดวกในการให้นมหรือปั๊มนมด้วยดีไซน์แบบปาดคอวีจึงให้คุณสามารถใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ดึงลงตัดเย็บด้วยผ้าพลีทนิ่มที่ไม่ทำร้ายผิวบอบบางของทารกในขณะให้นม นอกจากนี้ดูดีโดยที่ไม่ต้องรีดให้เหนื่อยคุณแม่หมดกังวลเรื่องผ้าบางเพราะมีซับในให้ทั้งชุดความยาวเลยค่ะเพื่อให้ใส่ได้แม้ช่วงเวลาที่ท้องของคุณใหญ่ขึ้นแต่ไม่เป็นปัญหาในการลุกนั่งหรือเดินชุดนี้ชุดเดียวเรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกงานคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดให้นมเดรสให้นมรุ่น Sweet Lady Jane PURE Mom and Kids ชุดเดรสที่ออกแบบในสไตล์เรียบหรูช่วยให้คุณแม่หลังคลอดดูดีได้ทุกเมื่อด้วยผ้านิ่มอย่างดียับยากไม่จำเป็นต้องรีดให้เหนื่อยพร้อมช่องซิปซ่อนสำหรับเปิดให้นมด้านข้างยังช่วยให้คุณแม่ให้หรือปั๊มนมได้อย่างสะดวกกระโปรงทรงเอช่วยพรางรูปร่างได้เป็นอย่างดี ตกแต่งด้วยโบด้านข้างทั้งสองด้านช่วยให้ลุคของคุณแม่ดูเป็นสาวหวานและยังมีกระเป๋าด้านข้างทั้งสองข้างสำหรับใส่ของได้อีกด้วย ชุดให้นมดีๆสไตล์น่ารักคุณแม่ควรมีติดตู้ไว้สักชุดนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดให้นมเดรสให้นมรุ่น Pastel ANLAYN เดรสให้นมที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบายทุกครั้งที่สวมใส่เพราะตัดเย็บจากผ้ายืดอย่างดีไม่บางและไม่หนาจนเกินไประบายอากาศได้ดีสามารถใส่ได้ทั้งในขณะตั้งครรภ์และหลังคลอดความยาวกำลังพอเหมาะทำให้เดินลุกหรือนั่งได้สะดวกสามารถใส่เดินเล่นหรือใส่ทำงานก็ดูดี มาพร้อมกับช่องเปิดให้หรือปั๊มนมคู่ ที่เป็นช่องเปิดด้านข้างทำให้เปิดได้กว้าง และมีกระเป๋าที่ตัวกระโปรงทั้งสองข้างสำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆ ชุดนี้ถูกใจคุณแม่เป็นที่สุดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ชุดให้นมรุ่น Penguin About Cotton Dress ผ้านุ่มๆที่จะให้คุณแม่รู้สึกถึงความสบายเมื่อสวมใส่ เพราะตัดเย็บจากผ้าฝ้ายสเปนเด็กอย่างดี จึงมีความยืดหยุ่นสูงให้สะดวกแม้ว่าจะต้องเดินเดินนั่งนั่งตลอดเวลาดีไซน์สไตล์ญี่ปุ่นให้สวมใส่ง่าย ใส่จับคู่กับอะไรก็ดูดีออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อสำหรับปั๊มนมหรือให้นมโดยเฉพาะ ด้วยช่องเปิดข้างที่กว้างและตัดเย็บด้วยการนำผ้ามาเย็บติดกันสองชั้น ซึ่งทำให้มีตัวด้านนอกและด้านใน ป้องกันไม่ให้ช่องให้นมเปิดมากจนเกินไปในขณะนั่ง ชุดให้นมคุณภาพดีไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด